ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เจ้แยม Reaction นะคะ ตามนี้นะคะ วันนี้เราจะมาฟังเพลงที่ทุกคนนะคะ แนะนำกันมาอย่างยาวนาน แล้วก็นะคะ มีเสียงสนับสนุนจากนะคะ เพื่อนๆหลายๆคนมากๆเลยว่าอยากฟังเพลงนี้เหมือนกัน ช่วย reaction เพลงนี้ให้ด้วยนะ เหมือนกับคุณน่ะไปบอกเพื่อนๆคุณให้มานะคะ สนับสนุนการแนะนำเพลงของคุณเลยอะ่ะ เพราะว่าเหมือนแบบนะคะ ต่อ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 กันเลยนะคะ กับเพลงนี้ของของอะไรนะคะ ของดิวของดิวนะคะ อรุณพงศ์อ่าเพลงนี้นะเพลงไอ้บ้าเอ้ยจริงๆแล้วเป็นเพลงที่น่าจะข้างนอกเจ้แยมก็ยังไม่เคยได้ยินด้วยซ้ำไปนะคะ ว่าว่าเป็นเพลงอะไรนะคะ ซึ่งก็เรามาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ว่าเขาจะพูดถึงอะไรกับเพลงนี้กับเพลงไอ้บ้าเอ้ยนะอืมดูเหมือนน่าฟังเหมือนกันนะเพลงมันดูชื่อมันเท่ๆดีนะคะ โอ้ ขึ้นเลยขึ้นเลย
ตะเกียกตะกาย ทุ่มเท
อุ้ยอุ้ยร้องดีร้องดี
เท่าไรไม่เคยจะมีความหมายเลยสักที่ต่อให้ทำ
อ๋อ
แทบตาย
เฮ้ย
ก็ยิ่งไกลยิ่งเดินต่อไปยิ่งไปไม่ถึงเธอเสียทีเตือนตัวเองทุกทีที่เธอผ่านมาทุกคราที่เธอสบตาส่งยิ้มมาหากันพอกันที่เลิกทำอะไรใจต้องเจ็บมันดีอยู่แล้วเมื่อที่ตรงนั้นไม่มีเราแต่ก็ยัง
เฮ้ย โอ้
ไม่เคยจะพอหัวใจ
โอ้
ก็ยังจะวนจะเวียนจะวอจะแวจะวุ่นจะวายกันเลยเธอทุกท
เฮ้ยี เฮ้ย
โธ่ไอ้บ้าเอ้ย
เฮ้ย
ไอ้ใจตัวดีก็มัวแต่หาวิธีให้ใจเจ็บ ก็ไม่เคยจะแค่สักครั้งไม่พอสักครั้งก็เจ็บซ้ำๆมันเรื่อยไป
ว้าว
โธ่ไอ้บ้าเอ้ยไม่เคยจะหยุดหยุดทำตัวเองให้เดือดร้อ
โอ้ ว้าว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 
น แล้วใจก็พังต่อไปไม่รู้ต้องโทษใครโทษใจ ที่บ้าเอง
โอ้ เฮ้ยชอบเลยโอ้โหจบแล้วสั้นๆได้ใจความสั้นๆเลยนะคะแต่ว่าแบบหืมจึกจักจิกจกจุกจุกชื่อแทงทุกจุดพรุนหมดแล้ว <laughs> เฮ้ยเพลงมันดี เฮ้ยเนื้อหาเข้มข้นมากๆเลยนะคือแค่เราฟังแค่นี้เรารู้เลยแบบโอ้โหเพลงนี้เหมือนได้อะไร เหมือนได้เรียนรู้เหมือนได้ประสบการณ์ทุกคนว่ามากมายแค่ไหนที่เรารู้ทุกเรื่องเลยอะแม้แต่เรื่องตัวเองทุกอย่างที่เรากำลังฝึกฝนอยู่นะคะก็รู้เรื่องรู้แต่ว่า แต่ว่า จัดการไม่ได้ตอนนี้ <laughs> คือเพลงนี้มันทำให้เห็นเลยนะว่าประสบการณ์ที่เราได้มาใหม่ตอนนี้เข้ามาสู่แวบหนึ่งในความคิดของเรานะคะคืออ๋อรู้แต่จัดการไม่ได้ดังนั้นนะคะสิ่งที่ได้เรียนรู้เลยนะคะตอนนี้เลยก็คืออ๋องั้นหาวิธีจัดการเวลาเราเห็นปุ๊บเราจัดการกับมันยังไงจัดการกับมันยังไงไปเรื่อยๆการฝึกฝนฝึกฝนฝึกฝนค่อยเป็นค่อยไปปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างนี้เนาะโอ้นะคะก็ จริงๆแล้วถามว่านะคะ มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ ถ้าเราได้รู้วิธีการจัดการเพื่อที่ว่าช่วงไหนที่เราจะต้องทำอะไร เราจะได้ทำให้มันมีผลลัพธ์ได้นะ ช่วงแบบบางทีเราแบบเหนื่อยเอื่อยอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเราไม่รู้วิธีการจัดการตัวเองอ่ะ เห็นตัวเองอยู่แต่ทำอะไรไม่ได้อ่ะทุกคน เออ งั้นก็ปล่อยไปอีกวันนึงอย่างเงี้ยนะคะ มันก็นะคะ ก็จะเฟลไปอีกหนึ่งวันอะไรเงี้ย แทนที่ผลงานจะออกมาละ ก็กลายเป็นว่าเออ ก็ยาวนานต่อไปยืดเยื้อต่อไปอะไรเงี้ยเนาะ การที่ดูแลควบคุมได้มันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะ อืม นะคะ แล้วก็ เอ่อ อีกเรื่องนึงก็คือเหมือนกับเจ้แยมได้คิดถึงตัวเองนะ เวลาที่ เออ เราก็รู้อยู่นะ มีหลายสิ่งหลายอย่างมากที่เรารู้อย่างเช่นการกินชาเขียว เป็นคนที่ชอบกินชาเขียวมากเลย แล้วก็แต่พอกินแล้วใจมันสั่นอะเป็นคนที่คาเฟอีนแรงๆไม่ได้นะคะ แต่ก็ชอบมาก เวลาที่อยากกินอะเห็นเลยว่าแบบ ความหวานชื่นของชาเขียวอะเวลาที่มันเข้าสู่ร่างกายของเราเว้ย มันทำให้เราผ่อนคลาย แล้วมันทำให้เราแบบสร้างผลงานได้แบบ infinity แบบ เฮ้ย เฮ้ย มันมีภาพนั้นอยู่ตลอดเลย อ๋อ เราก็ค่อยๆเห็นแล้ว อ๋อ เป็นคนอย่างนี้ เวลาที่มันคิดถึงความฟินอะไปนู่นเลย ไปนู่น ดึงกลับมาไม่ทันแล้วอะคือแบบไปไกลลิ่วมากเลยนะ จะบอกเลยว่า เฮ้ยบางทีมันก็เป็นแบบนี้จริงๆนะคะ แต่ว่าทีนี้ก็ได้เรียนรู้เนาะว่าเราจะจัดการกับอย่างนั้นไง อืม พอได้ยัง ไปไกลแล้วนะ อะไรเงี้ย คือ คือรู้ตัวเองดักทางตัวเองได้ เวลาที่เราคิดไปนะคะ แล้วมันจะเป็นผลนะคะ รับก็คือเราก็ต้องไปซื้อน้ำมากิน แต่ถ้าเรารู้ซะก่อน เราจัดการมาได้ซะก่อน โอเคนะคะ เราตั้งใจไว้ว่ายังไง อ่ะ ตั้งสติ ดึงสติกลับมาถึงความตั้งใจของเรา ว่าเราจะกินอาทิตย์ละครั้งใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้ผลลัพธ์อะที่มันดีนะคะ ที่มันไม่ทำร้ายร่างกายเราให้เจ็บให้ปวดนะคะ โอ้ มันก็เป็นเรื่องที่ดีที่ทำให้เราไม่ทุกข์ทรมานนะ ไม่ทรมานนะ กับณปัจจุบันที่เราอยู่อะไรอย่างงี้นะ เจมคิดว่ามันเป็นเวที่นะคะ เราได้เรียนรู้จากเพลงนี้เลยนะ แล้วก็โห เรื่องราวของเนื้อเพลงก็นะคะ ใส่รายละเอียดทุกอย่างทุกเม็ดเลยอะ แล้วก็คำร้องที่ร้องออกมาว่าไอ้บ้าเอ้ยอะ มันเป็นคำสบถที่แบบได้ใจมากๆสำหรับคนที่ที่แบบอยากจะเตือนสติตัวเองอะ มันต้องใช้คำพูดแบบนี้ อู้เท่มาก เป็น เป็นเพลงที่เท่มาก เป็นการเรียนรู้แล้วก็เตือนตัวเอง ดึงตัวเองได้ในระดับหนึ่งนะคะ เล็กๆ <laughs> ต่อให้ไอ้บ้าเอ้ย มันก็เล็กๆ ทุกคน ค่อยๆค่อยๆเตือนไปเรื่อยๆนะ ก็จะค่อยๆนะคะ ปรับไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะ เจ๊ยมคิดว่างั้น แล้วก็ส่วนเรื่องราวของขาดนตรีก็ถือว่าแมทช์กันดีนะคะ ขนาดว่านี่ไม่ใช่เป็นอะไรที่เป็นเพลงในแบบที่แบบต้องโชว์เลยทีเดียว เป็นเพลงแบบร้องให้ฟัง ร้องเกริ่นให้ฟังอะไรประมาณนี้ แล้วก็ยังคงแบบกลมกล่อมทำได้ดีเลยนะคะ ว้าว โอ้ แล้วก็ดิวนะ ร้องได้ทะลุหน้ากากจริงๆนะ ไม่ว่าจะอยู่ในหรือนอกหน้ากากนะ เสียงเขานะคะ ก็ยังคงมาตรฐาน เจ๋งสุด จัด หน้ากากหรือไม่หน้ากากก็ทำอะไรเขาไม่ได้เลย <laughs> ได้อารมณ์อีก เวลาเห็นหน้าเขาร้องยิ่งได้อารมณ์เข้าไปอีกนะคะ ได้ใจได้ใจโอเคนะคะขอบคุณมากสำหรับคนที่ไลค์แล้วกันคนที่แชร์แล้วกันคนที่นะคะคอมเมนต์แล้วกันนะคะขอบคุณมากๆสำหรับทุกกำลังใจนะขอบคุณสำหรับการกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วก็เรามาฟังเพลงที่เรารักเราชอบไปด้วยกันเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะกับเจ้แยม Reaction นะมุ่งสู่ หนึ่งหมื่น sub ไปด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย